กราบสวัสดีนะ อยู่กับสายเมาปั่นสล็อตเหมือนเดิม วันนี้อยู่กันในเกม Aztec นะ ก็จะมาซื้อ free spin ให้ดูกัน ไม้ละพันนะ bet ตาละ ยี่สิบ ก็คือลงทุนหมื่นหนึ่ง ซื้อเลยสิบไม้ติด ไม่หมุนอะไรทั้งสิ้น มาดูกันว่าจะบวกหรือเกลือนะ ทำให้เพื่อนๆดูกัน ลงทุนต้องหมื่นหนึ่งนะ มา ไม้แรก จัดไป ก็คือจะไม่ไม่มีการหมุนเลยนะ ก็คือซื้อเลย ซื้ออย่างเดียวสิบไม้ติด ทำให้เพื่อนๆดูนะ เปิดมาได้สวย คิว โอ้โห ฟ้าขวาไม่มาเงียบกิ๊บ เค โอ้ย สวย ยังไงสิบ อุ้ย ไว้สองแถว ตัวใหญ่ลงซ้ายไหม น้ำเงินเขียว โอ้โห ดูมันไม่จ่ายว่ะ ดูดิ โอ้โห เอมาเป็นพวด แอตแทกอะส่วนมากจะเป็นงี้ตลอดเลยนะ พอลานมันจะสวยอะมันจะเปลี่ยนในตัวที่มันไม่ให้เราอะ เดาง่ายอะ แอตแทกอะ สวย โอ้โห จบแล้วมั้งเรียบร้อย ไม้แรกกู ขาดทุน เท่าไหร่วะ สามร้อยหกสิบสองบาท มาต่อกันเลย รัวๆ ไม้สอง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ ซื้อเลยสิบไม้ติดไม่หมุนอะไรทั้งสิ้น ไม้แรกขาดทุนแล้วนะ คิดถูกคิดผิดไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้เนี่ย ชมพู สวย เคกลาง เค เคด้วย เปลี่ยน อุ้ยสวยอุ้ยตัวใหญ่ครับ เขียวซ้าย โอ้โห ดูมัน มันรวด มันให้หน้าม่วงมาเยอะเกินอ่ะ คือเวลามันจะไม่ให้มันก็ให้มามาเป็นปื้ดเลย มันไม่สลับแบบว่าให้มันดูน่าเกลียดน้อยๆหน่อย ดูดิ ขาดทุนอีกแล้วมั้งไม้สองเนี่ย โอ้โห ขาดทุนจริงด้วย ขาดทุนทั้งหมด อ่า สองร้อยกว่าบาทนะ มา ไม้ที่สาม ขาดทุนทุกไม้ไม่ได้นะเว้ยเพื่อน โอ้โห ยังไงครับนี่ ม่วง มันไม่กล้ามาจริงๆ Attack อะเป็นเงี้ยแหละ อุ้ยม่วงทั้งหน้าครับ What the fuck โอ้โหไม่เปลี่ยนเป็น K สักตัววะ มันมาตอนยังไม่คูณอ่ะดูดิ แม่งคูณสี่อยู่มะม่วงทั้งหน้า ตัวใหญ่ได้ K ชมพูขวาน้ำเงินซ้าย ไม่กล้านี่หว่า เนี่ยให้แต่ J ตัวเล็กๆ J สวยครับแดงซ้ายกล้าเปล่าแม่งก็ไม่กล้า อุ้ยฟรีในฟรีเปล่า อุ้ยฟรีในฟรีจริงด้วยครับ อืมอย่างนี้เรียบร้อยไม้นี้กำไรแล้วนะ ไม้นี้กำไรมาพันห้าไอ้ห้าร้อยกว่าแล้วนะเค โอ้โห เปลี่ยนอะไรที่แม่งแบบ เหมือนแถวเดียวกันน่ะดูดิเจขวาไม่ให้ ไม้สามกำไรเยอะอยู่นะ เหมือนไม้สามมันมาตู้มาตู้ตรง อุ้ยสีสวยว่ะเคสิบซ้าย วายอย่างนี้เรียบร้อยเคยาวครับอุ้ย
ว้าว
ทำไมได้น้อยจัง นึกว่าได้เยอะ เคเยอะขนาดนั้นเนี่ยคูณสิบกว่าด้วย พันสี่เองอะ นึกว่าแบบต้องบึ้ม หลายพันอยู่นะ เค โอ้โหไม้นี้สวยว่ะ ไม้นี้กำไรแบบกำไร ทบหนี้อ่ะทบหนี้ของสองไม้แรกได้เลยอ่ะ โอ้ยได้อยู่สิบ เขียวซ้ายโอ้โห เขียวซ้ายลงมาเป็นเรื่องบอกเลย โอ้ไม้นี้ก็กำไร จริง ไม้นี้แม่งกำไรสามพันหนึ่งเลยอะ มาไม้ที่สี่จัดไป ไม้ที่สี่เพราะว่าเออไม้ที่สี่แหละ รอบหนึ่ง โอ้โห โอ้โหหน้าทองมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โห เสียดายเคสวย เปลี่ยนสอง เจ จะพูดให้มันเปลี่ยนเป็นสองตัวเหมือนกันแต่มันจะเปลี่ยนเป็น แต่เป็น J นะ ต่อนิดต่อหน่อยเอาหมดอะสามร้อยอะคิดดูสามตัวหน้าทองยังได้อะ สวย เอไปอะไรเจโอ้โห ยังได้หน้าม่วงอยู่นะ จบ คอมโบไม่ค่อยยาวหรอก จริงแอทแทกอะ แต่ถ้ามันให้มันให้เลยอะมันให้เยอะ เรียบร้อยไม้นี้ขาดทุนนะ ไม้นี้ยังขาดทุนอีกสองร้อยหกสิบ ป่ะไม้ที่ห้า คอนเทนต์จัดๆคลิปนี้ ไม้ที่ห้าช่างเงียบเหงา เอขวากล้าไหมไม่กล้า สวย เค โอเคเจก็ได้ ตัวติดตัวเล็ก เคกลาง แม่งได้มาสองร้อยกว่าบาทเองอะสองร้อยเก้าสิบเองอะตอนเนี้ย ขาดทุนแน่ๆ โอ้ยน้ำเงินได้อยู่ เปลี่ยนไปอะไรสวยๆหน่อยโอ้ เห็นมาอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นอะจริงเวลามันเปลี่ยนแบบเนี้ย แอทแทกแม่งเดาง่าย ขาดทุนนี่นะ ไปไม้ที่หก เก็บคูณไปก่อนไม่ต้องรีบไปหนูสิบซ้ายสวย มีอะไรไหมเจซ้าย ว้าวสวยครับ เจนะ ทำไมไม่ลงมาเป็น K เป็นอะไรดีวะเป็น A อะไรเงี้ยตัวใหญ่หน่อย ให้แต่ J เกมนี้ ได้คิวนะสิบไหม A ซ้ายไหมโอ้โหไม่มาสักอย่างที่กูเรียก A สวย สี่ร้อยเองอ่ะขาดทุนแน่เลยไม้นี้ K โอ้โหฟินิพีเปล่าสามตัวแล้ว โอ้แต่ถ้าลายอย่างนี้ไม่ต้องหวังที่มันจะได้อีกนะ ลุ้นลุ้น scatter อย่างเดียวนะ ดูสามตัวล่างอ่ะ รู้เลยว่าไม่มีอะไรเข้าต่อละ มันไม่ให้หรอก เล่นจนรู้อ่ะ ขาดทุนนะไม้นี้ ไปไม้ที่เจ็ด เจ็ดหรือแปดนะ มา คอมโบไป โอ้โห ขาดสิบตัวกลางนะ คิวได้เคครับ หมดอะ อันนี้แม่งแทบยากมากอะ ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะ คูณแปดเองสวยคิวเปลี่ยนไปไรเขียวสักตัวหนึ่ง ดูมันเปลี่ยน อุ้ย จี๊ดเลยเขียวทางหน้าอย่างนี้ครับ จี๊ดเลย สิบ เคกลาง โอ้โหไม่ให้ จี๊ดเลยดอกนี้ เขียวทางหน้าอย่างนี้ ดอกเดียวพันแปด โอ้โหยังหน้าม่วงอยู่เป็นไรเจคู่เจมาน้ำเงินขวาเคซ้ายหน่อย อือหือได้เขียวครับ น้ำเงินโอ้โหเสียดายเคว่ะ โอ้โหช็อตนี้กำไรเยอะ ถั่วๆกันเลยนะตอนนี้รู้สึกว่าจะถั่วๆกันอยู่นะ ถั่วๆกันเลยอ่ะ มันถั่วๆกันแล้วอ่ะ เพราะถ้าซื้อครบสิบไม้เนี่ยยังเหลือยังเหลือหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพอดีเลย ถูกไหม อืม คือตอนนี้เป็นกำไรหมดแล้วอะ อยู่ที่ว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ ไม้ที่ซื้อต่อไปเนี่ย เพราะมันยังไม่ลดหมื่นหนึ่งเลยอะถูกปะ เจ เค ได้ Y สวย กำไรเน้นๆเลยนะพวกนี้ เขียวโอ้โห เงียบกิ๊บ เรียบร้อย อืมไปไม้ที่เก้านะ ไม่มีได้ห้าตัวเลยวะ <laughs> ซื้อทุกไม้แม่งได้สี่ตัวหมดเลยสิบครั้งเอง เคซ้ายอ๋อ หลังจะไม่เรียกแล้วเรียกอะไรแม่งไม่เคยมาเลย เซ็ง ไม่น่าเรียกเลย อืม อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ว่าจะให้ร้อยหนึ่งจริงๆ โอ้โหไม่ได้เลย ได้เพิ่มมาอีกสองร้อย ขาว ไม้นี้ขาดทุนเจ็ดร้อยจ้ะ ไปไม้สุดท้าย ไม่ขาดทุนอ่ะดูดิมันยังเกินหมื่นอยู่อะตังค์อ่ะ เห็นไหม เนี่ยคือกำไรล้วนๆใครจะลงเอาไปทำตามก็แล้วแต่นะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆไม้ละพันนะ สำหรับคนที่มีเงินทุนหมื่นหนึ่งนะอยากลองซื้อถ้าขาดทุนยากอยู่นะถ้าสมมติซื้อสิบไม้ติดไม่ต้องหมุนเลย เอาเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างนะ มันเป็นอะไรที่ขาดทุนยากนะ พูดถึงนะสมมติมีเงินลงทุนหมื่นหนึ่งถูกไหมแล้วก็มาซื้อไม้ละพันได้สิบไม้ อาจจะได้อาจจะได้กำไรประมาณผมอะ เจซ้ายอ๋อ ก็ไม่ขี้เหร่อะ แต่แม่งได้น้อยจัดเลยอะลงทุนหมื่นหนึ่งแม่งได้ พันกว่าบาทดูดิ มีบึ้มๆไหมอุ้ยได้อยู่ฟรีในฟรีไป เจ กลาง เค ซ้ายอ๋ออ๋อเรียบร้อย จบข่าว กำไร ทั้งหมด โคตรน้อยอะ แต่ก็ยังดีที่ไม่ขาดทุนนะ พันสองหกสิบสองนะเอาเข้ามาหมื่นหนึ่งถูกไหม ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะแต่รู้สึกว่าถ้าซื้อแบบผมอะสิบไม้ติดไม้ละพันมันจะขาดทุนยาก แต่ถ้าคุณดวงดีไปบึ้มข้างหน้านะอะไรอย่างเงี้ยก็ อีกเรื่องหนึ่งคุณก็ได้กำไรเยอะกว่าผมแค่นั้นแหละ อ่ะใครชอบคลิปนี้กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ให้ด้วย แล้วก็ไปกดถูกใจในแฟนเพจนะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกทุนในนั้นนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย